สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ สวัสดี เสาร์วันที่30ค่ะธันวาคมโอ้โบแมนเสาร์แล้วค่ะพี่น้องบ่ายแล้วค่ะ มามื้อนี้พาพี่น้องเขาก็ไผ่เด้อค่ะคลิปแรกแหกหมาน บ่ได้ลงทงลงทาเด้อค่ะช่วงนี้ คลิปแรกแหกหมานของเฮาค่ะนี่มา
ครับ
หักแหนงหนอใหม่ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ
สวัสดีครับหักแหนงหน่อไม้เอาไม้ออกก่อน เอาแหนงงามๆครับพี่น้อง เฮ้ย
เหยียบดีๆเด้อ
โอ้นี่ครับ
คลิปแรกแหกหมาน
แหกหมานเลยปิดท้ายปี67ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ส่งถ่ายหักแหนงหน่อใหม่ก่อนสุปีบ่ได้หักไว้ป้านนี้เด้อค่ะ
แมน แมนครับ
อันนี้หักก่อนเลย กำลังงามค่ะพี่น้องคันป้าใบก็คือสิบ่ได้หัก คือสิเสียก่อน
แมนคือสีเงาก่อน
แม่นจ้ะ
อุ้ย แซ่บอีกครับ
พอดีเฮาได้ไปแกงใส่ เห็ด ผึ่งขม
เห็ดขม
ที่เฮาจงไว้เนาะสู่พี่น้องกินปีใหม่นี่ค่ะ
แมน มึงพี่น้องเพิ่นก็มาซับทิม
อันนี้เพิ่น ซับทิมกระไรเติบอยู่เพิ่นก็เลยบอกว่าอุ้ยไปเอาถั่วยาวเต็มอยู่
แมน นี่ครับ แหนงอ่อนๆครับนี่มาเถอะพี่
อวบๆเลยพี่น้อง อวบๆง่ายๆ แถวนี้เพิ่น บ่ค่อยนิยมย้อนหยังเพิ่นขี้คร้านปอกพี่น้อง
แมน
<laughs> เอาซื่อๆเลย
คันกินบ่ขี้ข้านครับ คันเฮ็ดสุกแล้ว
แม่นแล้วสุกแล้วบ่ได้สิคร้านเนาะสุกแล้วมีแต่ตักเข้าปากเนาะ
ไปคุณ พี่
กำลังแสบเลยพี่น้องรุ่นนี้
แมนบ่แม่นนอเด้อแหนง
หยอดเดียวนี่เอ้ยกำลังพอดีคำจ้ะ
แมน
อวบๆอ้ว
โอ้ยช่วงนี้ก็หนาวครับพี่น้องเอ้ย
หนาวจ้ะเมื่อคืนนี้หนาวค่ะ
น้ำหมอกเยอะ
ช่วงนี้ก็ต่างบ้านต่างเมืองมันก็มีงานเนาะค่ะ
แมน
งานบวชงานแต่งงาน ขึ้นเฮือนใหม่
เสาลงหลุม
<laughs>
<laughs>
นอนนอนเก็บมาละเสียได้
นี่ดิ
สัวสิได้ฮักไหมเดนี่นะ โอ้บ่ทันยาวพอได้คำหนึ่ง
หมดสัญญาเพิ่นก็สิมาหักถิ่นคือเก่าล่ะ
หักแมงหน่อใหม่นี่มันได้พี่น้องคันหลาย
แม่น
หักเอาหักเอา แกงน้ำอั่วรั่วเลย
แต่ว่าก็ได้แกงหนึ่งอยู่เด้นี่
แกงน้ำอั่วรั่วพี่น้องโอ้ยเสียบปะยัง
แม่น โอ้รั่วแปลงว่า พี่มาพี่
นัวนัว
บ่
คนคน อั่วรั่วคนคน
เอา
แกงน้ำข้น
นอนเนี่ย ปกติสิฝุ่นเสื่องหน้าแล้งแน่เนาะจังหน่อย
เสื่อง ส่วง
บ่
ส่วงมันเป็นเสื่อง
เสื่องนี่คือ เสื่องเนาะ <laughs> รู้จักเจ้าของ
ตาย
<laughs>
โอ้ยคำมาเอานี่ก็ย่ากินนะจ๊ะครับพี่น้อง
แม่น
มาสร้างไว้แต่มาอันนี้ก็จะว่ามาเอาเลยใช่ไหม ช่วงนั้นเจ้าของเราเป็น
จะได้ปีใหม่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อเมืองเนี่ย
ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยค่ะเดินทางตลอดปลอดภัยเนาะถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ
แม่น โอ้มืดแท้ มืดแท้
นี่เขาว่าผม โอ้ยมีแต่แหนงงามๆค่ะ
โอ้ยกำลังพอดีเลย
ห่อนแดด
เนาะ
อวบอวบอวบเลยจ้ะ
แม่น พุ่น กำลังพอดีพอกินเลยพี่น้องกำลังปอก จังไดก็ให้พี่น้องเมืองแย่งลูกหลานจนหอด ตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ
ตลอดตอนปีหน้า
<laughs> ปีใดก็สร้าง
ท่านใดที่กำลังเดินทางเนาะค่ะเดินทางตลอดปลอดภัย
<laughs> แม่น กลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
โดยสวัสดิภาพกับที่ทำงานโดยสวัสดิภาพค่ะเดินทางตลอดปลอดภัย
แม่น
กันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะช่วงนี้เนาะปีใหม่รถหลายอันนี้หลายกะระมัดระวังกันค่ะพี่น้อง เป็นห่วงสุขภาพทุกผู้ทุกคนละค่ะ เดินทางปลอดภัยข้าวกับแห้งแต่เป็นตาอันนี้
หลายโผดเขากินเหล้ากินเบียร์
แม่นจ้ะ จะว่ากิน
โอ้กินก็กินน้อยๆเด้ออย่าไปถากันกินเด้อพี่น้องเด้อ
อันใดเป็นอันใด แม่น
อย่าไปประเมินราคากันกินเดี๋ยว ครับ อันนี้โอ้ยมันบ่คุ้มครับพี่น้อง
แม่นค่ะควบคุมราคากับชีวิตเนาะ
แม่น
คนเฮาก็สิ
ฮะพี่อุ้ยอย่า เออ แต่น้อมงามหักแด้ดแห้งโพดครับพี่น้องเอ้ย
โอ ย มันสิได้ภาพนิ่งบ่ล่ะนี่
อุ้ยพุ่นทางพุ่นป๊าด โอ้โห
ป๊าดเสาอันนี้ บ่ได้ปาดกบได้มื้อนี้มาปาดแหนง
มางามแท้ล่ะนางฟ้ากะบ่ทอ พี่น้องเอ้ย บางเทื่ออาจสิได้ฟังเสียงบ่าวสุวิทย์ร้องเพลงในจักเทื่อเด้อพี่น้อง ม่วนบ่ม่วนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
<laughs> ช่วงปีใหม่ ขออนุญาตบาดค่ำพี่น้อง อยู่กับเฮือนกับซ่านก่อนจักหน่อยอยู่กับเครื่องเสียงเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้อง แต่ตอนนี้เครื่องกับบ่ทันเก็บดอก พุ่นแหละ ได้ยินข่าวว่าที่จ้างต่ออยู่พะนะ ม่วนหลายพุ่นว่า
ม่วนไปเพิ่นม่วนไป
แม่น
เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อไป
พี่น้องม่วนกะเฮาทำหน้าที่ของเราเป็นดีเจ ตรงนี้มาหักหน่อไม้ก็เด้อ ไป
พี่เจมากแงงมองเห็น
แม่นดีเจ เห็นแต่ดีเจซาบะตอนนี้ดีเจหยัง ละเหอะ <laughs> อุ้ยฝุ่นพี่น้องได้หลายแล้วครับ เต็มตาล่ะฝุ่นนะ
ซ้ำนี่ก็พอได้
แม่น
อันแกงเหมือดหมอไงให้พี่น้องได้กินแล้วได้นี่
มึง
พี่น้องมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะ แซ่บๆ
อ่ะมาก่อใหม่แล้วครับพี่น้องอ่ะหักเลย เห็นแน่บ่แน่เด้อพี่น้องมันเหลื่อม เหลื่อมปัดโคตรเก็บเลยบัด <laughs> เออ หักของครับ
ปาดท้องเนาะ
ไม่ขี้อ่อนเต็มโตแล้วพี่น้อง
จะพาดุด มามองใด
อ๋อ มึงอย่า
หันมาบ่เห็นบ่
เฮ้ย มันเหลื่อมแสงแดดแห้งครับพี่น้องมัน แสงตะเวนจ้าเลยมันนี่
แต่อุ้งอิง
ตัวนี้อู้อัง
โอ้ยเนาะ แต่ละมือแต่ละเด
โอ้ มึง มันเหลื่อมอีดีนะพี่น้องเนาะ ว่าบ่คือหากบเนาะ เออ
กบแล้วเดี๋ยวมาทายทางแสงมันสะท้อนมันก็เหลื่อม
เอานี่ คือบ่เอาเนี่ย
แนมบ่เห็น
โอ้ได้ผู้บ่าวขี้โอนติดไปนำแล้ว โอ้
เออผู้บ่าวขี้โอนนี่อยากได้คักละ
โอ้ เอานี่ครับพี่น้องโอ้
เก็บเอาแต่พอแกง
แม่น
พ่อได้หมานเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าย่านมันมีคนปอก
แม่น ลังหายากช่วง ปีใหม่แน่พี่น้องเอ้ย ดูดอีหลาดูด
ยากว่ายากดอก
พี่ แหงหน่อไม้พุ่นเด้พุ่นเด้
ไปพี่
เดินไปสิ โอ้ยขี้อ้นเดินไปสิขี้อ้น มึงครับขี้อ้นติดเต็ม
พามาทางไหนเนาะ
มาเมืองทางผีมีบ่ มาครับพี่น้องมาเมืองยอดใดยอดหมานมือนี้ครับ แหนงหน่อไม้ ทิ้งท้ายปี67ครับพี่น้อง
ทิ้งท้ายอยู่ไสมื้อนี้วันที่30
เอาก็ทิ้งท้ายไว้ก่อนแล้ว เห็นยัง เก็บบักขี้อ้น
ขี้อ้นสิ
เขาเอิ้นบักขี้ม้าบ่ แม่นบ่
น้องบักขี้อ้น
ทั้งหมดแถวตรง เนี่ยตรง ตรงที่ละ
แทนที่สิมาเก็บซอยนี่
เอาก็ให้ตรงสิเก็บซอย เออ เฮ้ย ให้มึงครับพี่น้องยอดไหลลอยยอดหมานเท่ามื้อนี้
จดเลยไปงั้น
นี่ครับ โอ้หมาน บักย่างหลายเลย
หลายๆเติบหน่อยง่ายเติบอยู่จ้ะพี่น้อง
แมน
เดี๋ยวไปแกงเปื้อใส่ เห็ดขมแล้วก็หาดักแด้มาแกงใส่จักหน่อยนี่บักอย่างเสียบเลยค่ะ
งั้นไปครับ จบคลิปอยู่เฮือนบ่
เออไปจบในโฮมในเถอะ เก็บปะกี้อ่อน
เอาเออจังค่อยเก็บ เพิ่นหักแล้วจะเพิ่นมานำ
เออ ก็พอแต่หยาไม่ขนาดมันหักแล้วเนาะมันจังมาปักมาแทก
เสร็จสามทีสิ เดี๋ยวเสร็จสามที เอา
แม่สิมาเก็บซอยไม่นางหัวหลง
มาหอดเหือนแล้วครับพี่น้อง นี่ หน่อใหม่วันนี้
ว่าแต่น้อย
บักหลายเลยครับนี่
แหนงจ้ะแหนงบ่แม่นน้อย
แหนง โอ้แต่หน่อยเนาะ
ได้ หม้อแกงใหญ่หนึ่งพอได้
เมียน พอได้พี่น้องกินปีใหม่อยู่
แกงสู่พี่สู่น้องกินอยู่จ้ะปีใหม่นี่เพิ่นก็
เมียน
อยากเนาะเพราะว่ามาแต่เมืองกรุงเมืองไกล
ว่าเรื่องเสียบนี่ผมว่าเสียบก็นอครับแต่ว่าสิปอกยากแน่ครับพี่น้อง
แม่นใช้เวลาในการปอก
ใช้เวลา
คักอีหลีแล้วก็ บ่ได้หลายส่ำหน่อ
เมียน แต่ความแซ่บความอร่อยอยู่ที่แหนงครับ
นี่จ้ะ พอกินพออยากพอได้แกงเว
เมียน้
ยแซ่บปานหยังแล้วพี่น้องบ่ได้กินด้นเนาะ ไปอยู่เมืองกรุงเมืองไกลก็บ่ได้กินแหนงหน่อไม้มาง่ายเด้คันบ่ได้ฝากไปให้เนาะ
เมียน
จ้ะโอ้ยหน้านี้แฮงแต่แซ่บ แกงใส่เห็ดขมแซ่บๆหอมๆกับพี่น้องใส่ดักแด้แหน่จักหน่อยเป็นตอน เดี๋ยวแต่ผู้มักเนาะผู้แหน่ก็แกงซื่อๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ
เป็นอย่าง
ขอบคุณตากล้อง <laughs>
ตะกล่องสิไอ้ นั่น
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์ให้สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์
แม่นสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พอหอมปากหอมคอไปก่อน
อาจ แม่นจ้ะแค่น้ำจิ้มเนาะไปจนช่วงถึงประมาณสิ้นปี
แม่น <laughs>
หลังปีใหม่ไปก็อาจสิได้ลงตรงลงทาล่ะค่ะบ่ได้ยากที่หยังหรอก
แม่น
ก็สิได้ตัดผักแน่เนาะเพราะว่าผักเฮาก็ออกแล้ว ลาไปละค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจคือเก่าละค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จะได้กะทักทายพี่น้องซุมื้อบ่ทักทายบ่ได้ดอกคือฮอด
<laughs> แม่นพี่น้องคิดฮอดบ่น้อ
<laughs>
คิดฮอดก็แชตมาหาก็ได้เด้อครับ
ลาไปละค่ะ
ไปครับพี่น้อง
พบกันใหม่วันสิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เถอะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ